ครับก็ก่อนอื่นทุกคนเลยนะครับขอบคุณทาง TK Park นะครับแล้วก็คณะทำงานทุกๆคนนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ จริงๆรางวัลมันชื่อว่าแรงบันดาลเอ๊ะเนาะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องราวของทุกๆคนที่ได้เล่าของผู้รับรางวัลทุกคนก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับผมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เหมาะสมกับรางวัลนี้หมดเลยทุกคนนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวของตัวเองจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้หรือเปล่าแต่ก็จริงๆต้องบอกว่าวันแรกที่ผมเข้ามาในวงการนี้เนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วก็ รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงจะต้องมีหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือหน้าตาหรือแม้แต่ความสามารถก็ตามซึ่งผม ในวันที่เข้ามาแรกๆไม่มีเลยสักอย่าง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หล่อขั้นเทพเหมือนพี่ณเดชน์ไม่ได้หล่อตลกขี้ทะเล้นเหมือนพี่มาริโอไม่ได้ สูงกล้ามใหญ่เหมือนคุณจอสที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานมาตั้งแต่เล็กๆจนเก่งเหมือนทุกวันนี้เหมือนณนนท์นะครับผม ก็มีอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าพอจะสู้คนอื่นได้ก็คือ ความรักต่องานในอาชีพนี้นะครับ แล้วก็ความรักนั้นมันก็ทำให้ผมได้เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะพัฒนาตัวเองได้ให้เก่งขึ้นกว่านี้แล้วก็เอ๊ะทำอย่างไรเราถึงจะ ทำทุกอย่างยังไงก็ได้ที่จะสู้คนอื่นบ้างได้นะครับผม แล้วมันก็สิ่งเหล่านั้นพอเริ่มต้นจากการศึกษาและเรียนรู้จากคนอื่นได้รับแรงบันดาลใจจากคนอื่นมากๆเข้ามันก็เลยทำให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็เลยอยากจะมอบให้กับทุกๆคนนะครับที่ รัก ในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นก็ตามนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนนกุลด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย